มื้อนี้เทปูนแล้วเก้เลี้ยงครับเก้เลี้ยง
อ่าเจ๊เจ๊เลี้ยงเต็มที่
เก้เลี้ยงเต็มที่เลยมื้อนี้
กิน
มีหยังแหน่ล่ะน่ะ
นี่น้ำจิ้มที่ท้อน
โอ้
เอาใส่รวมที ฉลองเลยฉลองงานเสร็จ
โอ้
ได้อร่อยจ้า
เนี่ยตลาดนัดเนี่ยตรงโลตัสเนี่ย
ตายน้ำลายไหลทีนี้น้ำลายไหล
ไปตรงโลตัสเนี่ยตลาดนัด
เอ้ยคักแล้วบัดนี้ บ่น่ะ บ่น่ะ เอ้ยบัดนี้
เดี๋ยวก็ย่างกุ้งใส่ด้วย
ทางนี้เฮ็ดหยังแล้วบัดนี้ทางนี้ทางนี้ย่างกุ้ง
เอาใส่มีสิ
ปลาหมึกแกก็จัดการนะ
มือย่างมือย่าง
มาลามัน โอ้ย
ย่างทันบ่เนาะทางนั้นกินแล้วพุ่นน่ะทางนั้นแกะแล้วพุ่นน่ะ
โอ้เหมือนกิน
เอากอบบ่กินเขาสิกอบเอ้ย
กุ้งดิบๆยังกินก็ได้เลย
ปลา
อืมยวบ
แซ่บหลาย
อ๋อกินโซ่ตัวเลยนี่
ไปหน่อย
โอ้ยน้ำลายไหลวะ
ไม่เอาอ่ะ
บ่ได้กินของเขากล้าจะตาย
เบาเบาอย่ารถเจนเป็นรอย
อืม
อ๋อ
โอ้ชน ฮะ
ตุ๊กตุ๊กนะ
มันเป็นไงไม่รู้อ่ะ
พาไปด้วย
เอาเต็มที่เลยบ่เอา คนย่างก็ย่างไปคนกินกินไป
ในหลานเลย
คนย่าง
คนย่างย่างบ่ทัน
โหลดหน่อยไหมจุด โหลดตะแกรงหน่อยไหม
โหลดไม่ได้ ไม่เลย
ไปเอาจานลุงจุน
สนใจใครถ้ามี
อิ่มไปโอ อิ่มยัง
แล้วอ่ะ
ไม่สนใจใครแล้วกูย่างเองกินเองแล้ววะเดี๋ยวก็กูไม่ทัน
อาจจะกินแล้วก็กินไปเลย
กินกุ้งดิ
เอาละครับเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อแลงนี่ เทปูนแล้วครับเทปูนแล้วเพิ่นเลยเลี้ยง เทเลี้ยง มีย่างกุ้ง
ย่าง
ปลาเผาครับ
ย่างพม่าแล้ว
ตั้งนั้นปลาเผาแล้วพุ่นน่ะ ตั้งกล้องแล้วเด้อบ่ได้กินหมูม่ามเห็นหมดแล้วมื้อนี้
แล้วใครมันแกล้งไอ้เจมอ่ะ ก็มัน
ไม่อยากโดนกุ้ง ยังไม่ใช้มือเลย
อะไรลูก ปลาหมึกเค็ม
เมย์แพ้ก็
อะไรอ่ะปลาหมึกเค็ม
เขาแพ้เนี่ย
มาไว้ทางนู้นเลยลุงจุนไปทางนู้นเลยกินไปนั่งทางนู้น
เหมือนขาดความอร่อย
เอาผักมาให้ลุงพลโดยเฉพาะ
มาเก็บฉี่เจ้า
เอามาดิ เอาเลย
ผมตัดมาแล้วรู้แล้ว
ก็กินของ
เอาไปแล้วเตาเลยเหรอ เนี่ยข้าวเนี่ย
ป๊อป ป๊อปมีหอยเนี่ย
ร้อนมาก
มีทั้งหอยมีทั้งปูมีทั้งปลา จะไปเซอร์ไพรส์กันหน่อยที่โอ้โห
อ๋อ
เอ้า อิหยังนั่นหมึก
เอ้ยดู ยูทูบมาเนี่ย
อ้าวทั้งนี้ร้อยย่างหมึก
เนี่ยดูยูทูบมาเนี่ยเอาซ่อมแกะกุ้งเนี่ย
ตายแล้วบาดนี้
มันมีอะไรกินแล้วนี่
โอ้ย
ใช่ไหม เนี่ยในยูทูบเนี่ยวิธีการกิน
บ่ได้จงท้องไว้แต่เบิ่งบ่ได้จงท้องไว้แต่กินหมึกเลยวะ
เนี่ยเอาซ่อมจิ้มไปที่หลังกุ้งแล้วแกะ
หนูว่าเคยได้อย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยดู ยูทูบ มาเนี่ย
เหมือนกันก็ตากไปหมดสองตัวพี่น้องเลยเนาะ
อืม
แน่เนี่ยก๊อฟดู ยูทูบ กุ้งแล้วเอาเอาซ่อมเสียบตรงหลังปื๊ดแล้วก็ลอก
เบิ่งน่ากินครับโอ้ยย่างหลายเออ
แล้วทำได้ไหมล่ะ
เก๋แจ้เพิ่นย่าง
เนี่ยก๊อฟทำอยู่นี่
นะก๊อฟทำได้ไหม
ได้เนี่ย กินเป็นกองงั้น
อ้าวแค่นี้นะครับเด้อ
กินแทนข้าวเนี่ย
อิ่มกันแล้ว
เสียบแทงหลังแล้วก็ ม้วนเลย
ซ่อมจิ้มตรงหลังมันอ่ะแล้วรูดปื๊ดเลย
เขากินข้าวคนอื่นเขาเลี้ยงเนี่ย
ทำไมเราจำไม่ได้วะ
ก๊อฟดูดิ เฮ้ยก๊อฟดูใน TikTok
เออเดี๋ยวแม่ซื้อไปให้กิน
สวัสดีครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ